เดิมทีนั้นสวนแห่งนี้เนี่ยมีปัญหาอย่างไร นะฮะ
มันจะระบบรากจะเน่า
รากเน่า
จ้ะ
เน่าเยอะขนาดไหนครับมีปัญหา
มันจะเป็นแบบอย่างนี้เลยเนี่ย
มากไหม แบบนี้เลย
<laughs> มันจะยืนต้นตายเลย
เป็นหลายต้นไหมหลายต้นไหมเป็นเยอะเลยหลังจากที่มันรากเน่าโคนเน่าแล้วเราแก้ปัญหาอะไรในตอนนั้นนะครับ
เป็นเยอะ เราใช้ตัวนี้ฉีดลงดิน
ก่อนยังไม่รู้จักเนี่ย
ก่อนไม่รู้จักเราก็ใช้ยาปกติทั่วไป
ปกติทั่วไปก็หลังจากที่ใช้แบบนั้นแล้วนะครับนึกยังไงมาเปลี่ยนใช้คู่หูของเรามีใครมาแนะนำบอกอะไรยังไงถึงจะเปลี่ยนใจมา
ที่แรกก็ไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อเลย
<laughs> ก็เอามาทดลองด้วยตัวเองก็เลยต้องเชื่อบอกว่าถ้ามาใช้มาเรื่อยๆก็เลยมันเห็นผลจริง
ครับ ไหนๆก็ไหนๆก็ทดลองเลย
จ้ะ
นะครับทดลองเนี่ยเยอะไหมเราใช้แบบไหน
ทดลองมาปีที่แล้วใช้หมดไป2 ลัง
ใช้ฉีดยังไงผสมยังไง
ปีที่แล้วก็พ่นปกติป้าน้องให้พ่นปกติก็ต่อน้ำ200 ลิตรไอ้นี่200ตัวนี้200ค่ะ
200ใช่ไหม
20 ช้อนอันตัวนี้
20 ช้อน
ปีที่แล้วนี่เริ่มใช้จริงๆอะช่วงไหนอะคะ
เริ่มใช้ตั้งก็เริ่ม ทำดอกมาที่แรกเลยที่นั่นแล้วหนูก็เลยเริ่มพ่นมาเรื่อยๆมาเรื่อยมาเลย
พ่นระยะห่างกันประมาณไหนกี่วันกี่เดือน
ทุก
พ่นครั้งหนึ่ง
7 ถึง 10 วันค่ะ
7 ถึง 10 วันพ่น
จ้ะ
ทุเรียนที่เนี้ยนะครับ พันธุ์อะไรนะพันธุ์อะไร
พันหมอนทองค่ะ
หมอนทองทั้งหมดใช่ไหม
จ้ะพันหมอนทองทั้งหมดอายุ35
ครับ
ปีอยู่8 ต้นแล้วก็มี10 ปีอยู่10
8 ต้น 8ต้น
ต้นนอกนั้นก็
10 ปี
4 ปี 4 ปีทั้งหมดเลยค่ะ4 ปีเยอะ
4ปี ครับ ผลผลิตเยอะไหมเดิมที
ไม่ค่อยเยอะค่ะมีปีนี้ดอกออกเยอะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเรามาใช้ตัวนี้เต็มที่
ฮะ
ก็จริงๆแล้วพี่มนเนี่ยเขาก็ได้ใช้คู่หูนะคะ ก็คือเจ๊น้องเข้ามาแนะนำแต่ก็ได้มี ปรึกษาคุยกันตลอดนะคะ ก็ได้รู้ปัญหาส่วนนี้ก็คือรู้สึกว่าต้นป่วยต้นโทรมแล้วก็อย่างที่พี่เขาบอกก็คือมันมีปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่า
อืม
ก็ได้แนะนำวิธีการใช้ในเรื่องการดูแลต้นป่วยนะคะว่าต้องผสมยังไงใช้ยังไงอะไรเงี้ย
อืม
ปีที่ผ่านมาเนาะที่เขาส่งรูปส่งอะไรให้ดูว่าต้นมันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแบบ
จ้ะ
หลังจากใช้คู่หู
เนี้ยค่ะ ใช่หลังจากการใช้เนี่ยมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็
จ้ะ
มีคนถามเหมือนกันเนาะว่าใช้อะไรแล้วทำไมต้นที่ป่วยมันถึงดีขึ้นอะไรเงี้ย
จ้ะ
อืม
ค่ะ ทีนี้พอหลังจากตัดผลผลิตปีที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งของตัวของพี่มนเนี่ยสวนเขาเนี่ยก็มีด
ครับ
จ้ะ
อืม
อกตามมาอีกซึ่งเมื่อวานก็เพิ่งตัดขายไปเนาะ
ใช่มี
มันก็คือเหมือน
มันมีดอกตลอดเลยค่ะ
ใช่มันมีดอกตลอดมีผลผลิต
เดิมทีเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหมหลังจากใช้ของเรานานไหมถึงมีดอก
มันก็เราก็พ่นมาเรื่อยๆค่ะ
อืมครับ
ดูแลต่อเนื่องค่ะ
ครับ
จะดูแลต่อเนื่อง
อาจารย์
อืมอืม
ถ้าหน้าฝนเราก็ทุก10 วัน
ดูแลต่อเนื่องแล้วถ้าช่วงที่มันออกดอกอะปกติเขาจะไม่เอาไว้ไงแต่นี่เขาเก็บไว้แล้วก็ทำให้ได้มีผลผลิตที่ตัดขายไปเมื่อวาน
ครับ อืม
เมื่อวานตัดขายไปกี่บาทนะ
ขายไปเหมาเขาเหมาไป130 บาทค่ะ
130 บาทเห็นคุณมนเล่าให้ฟังว่าปกติถ้าตัดแล้วมันจะไม่ออกดอกใช่ไหม
ใช่